สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ Vicky ก็จะพานะคะเพื่อนๆนะคะมาปั่นจักรยานเล่นนะคะ แล้วก็ กะว่าจะแวะไปหาพี่ต้อยไปปีนต้นเชอร์รี่เล่นที่บ้านพี่ต้อยนะคะ แต่พี่ต้อยไม่อยู่บ้านดังนั้นเนาะ ก็เอาไว้คราวหน้าค่ะ ค่อยไปปีน <laughs> ตอนนี้ Vicky อยู่ที่ริมทะเลสาบโบเดนเซนะคะ คือวันนี้มีแดดแล้วค่ะ ฝนน่าตกทุกวันเลยอ่ะแบบน่าเบื่อมากเลย คือมันไม่ใช่หน้าร้อนเลยอ่ะ มันเข้าหน้าร้อนแล้วนะ แต่มันอากาศมันยังไม่ร้อนเลยอ่ะ ยังเย็นๆอยู่เลยนะคะ ตอนนี้อยู่ริมทะเลสาบโบเดนเซค่ะ ฝั่งตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นที่เห็นนั่นก็คือเมืองโรมานส์ฮอร์นค่ะ นี่ก็มานั่งคนเดียวอยู่นะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะคะ ไปปั่นจักรยานเล่นด้วยกันค่ะ แล้วก็เดินเล่นดู บรรยากาศรอบๆเนาะ <laughs> เราก็คงทำคลิปได้แค่นี้แหละ เพราะว่าช่วงนี้คือไม่ได้ไปไหนเนาะ เพราะว่าเด็กๆอยู่บ้านนะคะ ยังไม่ปิดเทอม ไว้รอปิดเทอมใหญ่ก่อน แล้วเราค่อยไปเที่ยว ที่เจ๋งๆกันเนาะ <laughs> ตอนนี้มาชมบรรยากาศรอบๆแถวนี้ดูก่อนนะคะ นี่ค่ะจักรยานคู่ใจ นี้นะคะ มาอยู่ <laughs> หน้าบ้านพี่ต้อยนะคะ กะจะมาเซอร์ไพรส์ค่ะ <laughs> แต่พี่ต้อยไม่อยู่บ้าน ไปเที่ยวกับสามีค่ะ <laughs> โอเค งั้นเราก็ไปขี่จักรยานต่อนะคะ วันนี้แดดดีมากๆเลยค่ะ อากาศดีเหมาะสำหรับการขี่จักรยานมากๆเลยค่ะวันนี้ ดงตำแยฝรั่งค่ะเพื่อนๆ เยอะมากๆแบบเป็น เลาะริมทางรถไฟไปเลยค่ะ เยอะมากค่ะ ดงตำแยค่ะ ย้อนแสงเนาะ ฮัลโหล ตอนนี้ก็แวะมานั่งพักเล่นนะคะที่ริมทะเลสาบนะคะ ตอนนี้ก็มี เด็กๆนะคะ โรงเรียนอนุบาลค่ะ คุณครูพามา เที่ยวเล่นที่ริมทะเลสาบกันนะคะ